ผักสะเดาป่าจ้า ผักสะเดาป่าสวีเดนนะคะทุกคน เราจะเอามาลวกแล้วเนาะ มันจะมีสีปลายสีแดงกับสีขาวนะคะทุกคนเนาะ นี่เรามาแช่น้ำเกลือให้แมงมาลงแมลงมันนี่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เรามาแช่น้ำเกลือให้แมงอะไรนะตกค้างกับใบนั้นให้มันหลุดออกไปก่อนเนาะ แล้วก็จะมาล้างอีกสองน้ำแล้วก็ไปลวกนะคะทุกคนเนาะ ผักสะเดาป่าค่ะ ขมๆหน่อยๆนะทุกคน กินแล้วก็ระบายดีมากเลยค่ะทุกคนนะ กินแล้วก็มันระบายดีสุดๆเลยเนี่ยทุกคนเนาะ เนี่ยเห็นคลิปไหนเขาก็เก็บผักสะเดาขมกันประมาณนี้นะทุกบ้านทุกประเทศเนาะแถวยุโรปนะตอนนี้กำลังออกเนาะ นี่ค่ะคลิปนี้ก็พาไปเก็บผักนะคะทุกคนเนาะ ทุกคนวันนี้เราพามาเก็บผักสะเดาป่านะคะทุกคนเนาะเห็นไหมมีแต่ยอดสวยๆนะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มีแต่เสียงนกเสียงหนูมีแต่ผักสะเดายอดสวยๆนะคะทุกคนเนาะ สวยไหมเอ่ย นี่ค่ะมีแต่ยอดอ้อๆนะตรงนี้อ่ะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ ผักอันนี้ก็มีนะผักอันนี้ ผักอันนี้เราไม่กินเนาะเราจะกินผักสะเดาป่าเห็นไหมล่ะ ยอดสวยมากในป่านี้ทุกคน นี่ค่ะ ตอน นี่ค่ะทุกคนผักสะเดาสวยไหม นี่ค่ะ มีแมงแกงด้วยนะทุกคน นี่ค่ะยอดสวยมากเลย ยอดอ่อนๆนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ยอดสวยมากยอดใหญ่มากเลยทุกคน นี่ค่ะ โอ้ย เนี่ยทุกคนเนาะ นี่ยอดใหญ่มากเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหม ยอดใหญ่ยอดตุ่ม ขาลายๆนะ เห็นไหมล่ะ โอ้ยยอดตะโปะตะปะเลยทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ผักสะเดา ผักสะเดาฝรั่ง นี่ค่ะทุกคนเนาะเห็นไหมล่ะนี่ค่ะ ยอดสวยไหม แมลงวัน เนี่ย ยอดโตมากเลยทุกคนเห็นไหมล่ะ นี่เนาะแดดมันส่องพี่น้องเห็นไหมแล้วทุกคน นี่ค่ะเนาะ ข้างในก็เพียบเลย เนี่ยป่าสะเลาทางนั้นทุกคน ยอดสวยๆงามๆอันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ นี่ก็ได้มาแล้ว1 กรัมเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ มีแต่เสียงนกทุกคนแจ๊ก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  นี่ค่ะสวยไหม มันมีสีขาวกับสีแดง สีนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมล่ะ นี่ค่ะ ยอดใหญ่มากเลย ทุกคน นี่เป็นแมงม่อง ทุกคน นี่ค่ะ เราเก็บใส่ถุงก่อน เก็บใส่ถุงไปเรื่อยๆเนาะ นี่ค่ะ เราก็เอายอดมันเนาะ นี่ค่ะ แต่ยอดสวยๆ เราเลือกเอาแต่ยอดสวยๆทุกคน ไม่สวยเราก็ไม่เอา เพราะมันเยอะเกินอ่ะพี่น้อง ตรงนี้มันเยอะจริงๆ เห็นไหมล่ะ เยอะมากเลยเห็นไหมล่ะ นี่ใช่หมดเลย ใช่หมดเลย ตรงนี้ใช่หมดเลย นี่ค่ะ ผักสะเดา กำลังแตกใหม่ทุกคนนี่ค่ะ เราก็ได้มาแล้ว1 ถุงเลยนะ เราก็เก็บไปเล่นๆ ตรงนี้มันก็มีเยอะอยู่ทุกคนจ้ะเนี่ยเราไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้นะ เราแค่เอาข้างนอกก็ได้นะ แต่ว่าเราอยากเข้าข้างในให้เพื่อนๆพี่น้องเห็นนะนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะมันก็เยอะอยู่เห็นไหมตรงนู้นกำลังออกนะคะทุกคนเนาะตรงนู้นเนาะ มันกำลังเยอะอยู่ค่ะทุกคนเนาะ ตรงนู้นกำลังเยอะอยู่นะ นี่ค่ะตรงนี้กำลังสวยเลยทุกคนเห็นไหมล่ะ เนี่ย อ่อนมากเลยทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมล่ะ มันจะขม หน่อยๆเนาะ ตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ใช่หมดเลย เพราะว่ามันเป็นผักอันนี้หมดเลย เพราะว่าเป็นผักสะเลาป่ามันก็เต็มไปหมดทุกคนมันก็ขึ้นเต็มไปหมดตรงนี้ แล้วก็เก็บตรงนี้ไปได้เปิดแต่ข้างอยากไปข้างในแต่มันไกลเกินเนาะ แล้วก็เอาเฉพาะตรงนี้เนาะยอดใหญ่ๆอย่างนี้เนาะทุกคนเห็นไหมล่ะ ใหญ่โตมากเลยค่ะ ตรงนี้เห็นไหมล่ะแค่นี้ก็ได้เป็นถุงแล้วนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะทุกคนจ๋า แล้วก็เอาแค่ข้างนี้ก็พอแล้วเนี่ยทุกคนนะนี่เห็นไหมล่ะ เนี่ยมันก็ได้แล้วเห็นไหมล่ะเพราะมันก็มียอดสวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมล่ะ มันก็มีเยอะอยู่นะพี่น้องอ๋อ FC เนี่ยเราก็เอาแค่นี้แหละไม่ต้องเอาเยอะหรอกแค่นี้แหละฮะ เห็นไหมล่ะมันก็มีเยอะสวยแบบเป็นใบก็มีนะ เป็นใบเก๋ๆหน่อยนะแต่มันก็ออก ปลาแรมปลาแรมปลาแรมหน่อยทุกคนนะเห็นไหม นี่ครับทุกคน บางคนก็ชอบกินแบบเก๋ๆบางคนก็จะกินแบบอ่อนๆนะ นี่ค่ะ แล้วก็แค่นี้แหละแล้วก็เอานี่นะ แล้วก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคนเก็บผักสะเดาป่าค่ะทุกคน